สวัสดีค่ะ ฟาร์มเพชรยนต์นะคะ วันนี้ฟาร์มมี Toyota Altis 1.6G ปี 2016 นะคะ มารีวิวค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจหรือว่ากำลังมองหารถใช้งานนะคะ ผ่อนสบายๆนะคะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.79 เท่านั้นค่ะ ผ่อนเพียงเดือนละ 8,000 กว่าบาทนะคะ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ จะได้ไปพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ได้เป็นไฟหน้า multi-reflector ค่ะ มาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะคะ ไฟหน้าใสๆแบบนี้เลย ได้เป็นล้อแม็กขอบ 16 นะคะ เป็นแม็กอลลอย two-tone ค่ะ แม็กแท้แม็กเดิมจากศูนย์เลยนะคะ กระจกมองข้างได้เป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ได้เป็นกระจกแท้นะคะ จากโตโยต้าทุกบานเลยค่ะ รายละเอียดภายในนะคะ ได้เป็นโทนสีเบจค่ะ สวยๆแบบนี้เลย ได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ เบาะใหม่ๆเลยค่ะ เบาะไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ ไม่มีแตกมียับเลย หัวน็อตตามซอกประตูนะคะ หัวน็อตสวยๆเลยค่ะ เพจรถปีรถนะคะ ติดอยู่ชัดเจนค่ะ เป็นรถปี 16 นะคะ ได้เป็น 1.6G ปี 16 ค่ะ เหลี่ยมสันรถนะคะ คมชัดเจนทั้งคันแน่นอนค่ะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ ได้เป็นไฟท้าย LED มาพร้อมกับไฟทับทิมค่ะ โลโก้ตัวอักษรต่างๆนะคะ ยังติดอยู่ชัดเจนอยู่เลยค่ะ ได้เป็นไฟท้าย LED นะคะ ดีไซน์สวยๆเลย เหลี่ยมสันรถนะคะ คมชัดเจนทั้งคันเลยค่ะ แล้วก็ยังจะได้เป็นระบบกุญแจคีย์เลสนะคะ ภายในนะคะ หัวน็อตตามซอกประตูนะ ได้เป็นระบบ Engine Start พวงมาลัย multifunction หุ้มหนังนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมใช้งานไป 172,000 กว่าโลเท่านั้นค่ะ ได้เป็นเครื่องเล่น CD USB นะคะ มาพร้อมกับแอร์แบบอนาล็อกค่ะ ในส่วนของด้านล่างนะคะ ได้เป็นช่องเสียบ power outlet นะคะ ให้ 1 จุดด้วย ได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ เบาะสวยๆแบบนี้เลยค่ะ หัวน็อตนะคะ สวยๆเลย น็อตไม่มีขยับเลยนะคะ โครงสร้างรถกันบ้างนะคะ โครงสร้างแท้โครงสร้างเดิมเลยนะ เม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆสวยๆเลยค่ะ เม็ดอาร์ตกลมๆสวยๆเลยนะคะ และประกันโครงสร้างนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งคันแน่นอนลูกค้าสามารถเข้ามาดูรถจริงนะคะ ได้ที่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีค่ะ ในส่วนของโครงสร้างด้านหลังกันบ้างนะคะ หัวน็อตนะคะที่ฝากระโปรงหลังนะ หัวน็อตไม่มีรอยถูกไขนะคะน็อตไม่มีขยับเลยค่ะ รอยซีลนะคะ รอยซีลแท้ซีลเดิมเลย รอยซีลแท้ซีลเดิมเลยนะคะ หัวน็อตนะคะสวยๆเลย รอยเชื่อมนะคะ แนบสนิทเลยค่ะ เม็ดอาร์คกลมๆสวยๆอยู่เลยนะคะ นี่ ในส่วนของภายใน ด้านในนะคะ ก็จะมีเป็นยางอะไหล่นะคะ เครื่องมือแม่แรงนะคะ ให้ครบเลยค่ะ รอยซีลสีเปลือกไข่นะคะ ด้านหลัง รอยซีลแท้ซีลเดิมเลยนะคะ รับประกันโครงสร้างนะคะว่าไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำมาแน่นอนค่ะ ด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ไล่ฝ้าหลังแล้วเรียบร้อยค่ะ รถโครงสร้างแท้โครงสร้างเดิมนะคะ รับประกันเลยคัดคุณภาพนะคะคันรถเกรด A ทุกคันแน่นอนค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ราคา 469,000 บาทค่ะ ได้เป็นปี 16 นะคะ ตัว 1.6G เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานนะคะ เข้าศูนย์เช็คระยะตามปกติเลยค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาดูรถจริงได้ที่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีนะคะ ส่วนอีกสาขาหนึ่งนะคะ อยู่ติดถนนเสรีไทยเลยค่ะ อยู่ตรงซอยเสรีไทย 95 นะคะ ของเราเปิดทำการทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นค่ะ สามารถโทรมานัดคิวกับ Fang ได้เลยนะคะ สามารถเข้ามาดูรถมาทดลองขับนะคะ มาเช็คเครดิตที่บริษัทได้เลยค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะ Fang ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ